สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เออทำไมความรักบางคู่มันถึงยั่งยืนจังเลย ผ่านอะไรมาเยอะแยะก็ยังอยู่ด้วยกันได้
อืม ค่ะ ในขณะที่บางทีบางความสัมพันธ์มันก็อาจจะเอ่อจืดจางไปเนาะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องพลังที่แบบว่าช่วยให้ความรักมันมั่นคงขึ้น ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ แต่ไม่ใช่พลังแบบไปสั่งหรือเปลี่ยนคนรักนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการมองหาพลังบางอย่างเอ่อในตัวเราเองนี่แหละ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากโหราศาสตร์เวทหรือโชยติศะนะคะ ที่มองว่าการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ มันมักจะเริ่มจากข้างในตัวเราก่อน
อ๋อครับ
พลังที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือพลังพระแม่ปารวตีค่ะ
พลังพระแม่ปารวตี
ค่ะ ซึ่งเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องเทพเจ้านะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ เป็นพลังงานสร้างสรรค์ เป็นพลังแห่งความรัก ความอดทน แล้วก็ความภักดี
ครับ
ที่เชื่อกันว่าสามารถปลุกความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวา แล้วก็มั่นคงได้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากครับ หมายความว่า เอ่อ แทนที่เราจะถามว่าจะใช้พลังนี้ไปเปลี่ยนคนรักได้ยังไง
ใช่ค่ะ
คำถามที่ถูกจริง ๆ มันควรจะเป็นเราจะปลุกพลังแบบพระแม่ปารวตีในตัวเราเองได้ยังไง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้นแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจหลักอยู่ตรงนั้นเลย คือปรับที่ตัวเราก่อน
อืม
แล้วพลังงานดีๆเนี่ยมันจะส่งผลสะท้อนไปถึงคนรักไปถึงความสัมพันธ์ของเราเอง
เข้าใจเลยครับ
วันนี้เราก็จะมาสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ ทั้งจากมุมตำนาน ปรัชญา แล้วก็แนวทางปฏิบัติง่าย ๆ
ครับ
ผ่านหลักโหราศาสตร์เลยค่ะ อ้างอิงจากเอกสารพลังปารวตีในโหราศาสตร์เพื่อความรักยั่งยืนที่เรามีนี่แหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ พระแม่ปารวตีในทางโหราศาสตร์เนี่ยท่านเป็นตัวแทนของคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษครับ
หลักๆ เลยนะคะ พระแม่ปารวตีคือศูนย์รวมของเออความภักดีหรือภักติที่มั่นคงมากๆความภักดี
อ่า ค่ะ
แล้วก็ความอดทนหรือไทยระยะที่จะรอคอยผ่านอุปสรรคไปได้
ครับ
และสุดท้ายคือพลังที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ที่เรียกว่าเสน่หานะคะ คือความรัก ความเมตตา การดูแลเอาใจใส่
โห ความภักดี ความอดทน พลังที่นุ่มนวล ฟังดูเป็นแกนหลักสำคัญของความรักที่ยั่งยืนจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วพลังงานเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับดาวเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ยังไงบ้างครับ
มีดาวหลักๆ สาม ดวงเลยค่ะ ที่สะท้อนพลังงานนี้ ดวงแรกก็คือดาวจันทร์ หรือจันทราค่ะ
ดาวจันทร์
ค่ะ ที่แทนเรื่องอารมณ์ การดูแลความเห็นอกเห็นใจ พอเราเสริมพลังด้านนี้ก็จะช่วยเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ในความสัมพันธ์
อืม
ดวงที่สองคือดาวศุกร์หรือชูครา อันนี้ก็ตัวแทนความรักความสุขความงามโดยตรงเลย
ครับผม
การปรับจูนพลังงานดาวศุกร์ก็จะช่วยเพิ่มความอบอุ่น ความเสน่หา ความกลมเกลียว
ครับ
และดวงสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ดาวเสาร์หรือชานิค่ะ
ดาวเสาร์
ค่ะ อันนี้คือความอดทน ความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่น การเสริมพลังด้านนี้ก็จะช่วยเรื่องความภักดี แล้วก็ความมั่นคงในระยะยาวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าการที่เราจะเชิญพลังพระแม่ภารวตีเข้ามา ก็เหมือนกับการที่เราปรับสมดุลพลังงานของดาวจันทร์ ศุกร์แล้วก็เสาร์ในตัวเราเองก่อน
ใช่ค่ะ ปรับที่ตัวเรา
และผลลัพธ์ดีๆ มันก็จะสะท้อนไปถึงคู่รัก ไปถึงความสัมพันธ์ด้วยวิถีธรรมชาติอย่างนั้นสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นหลักการทำงานผ่านสิ่งที่เรียกว่า แรงสั่นสะเทือนหรือ resonance นะคะ
Resonance
ค่ะ คือพอพลังงานข้างในของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มันก็จะส่งผลต่อบรรยากาศ ต่อความรู้สึกในความสัมพันธ์โดยรวมเอง
พอจะนึกภาพออกเลยครับ ทีนี้ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆมากขึ้นไปอีก เรื่องราวในตำนานแหละครับ เกี่ยวกับการบำเพ็ญตบะของพระแม่ภารวตี อันนี้น่าจะช่วยให้เข้าใจได้เยอะเลย
แน่นอนค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลย มาจากสกันทปุราณะค่ะ
ครับ
เล่าถึงตอนที่พระแม่ภารวตีซึ่งเป็นธิดาแห่งขุนเขาหิมาลัย ท่านปรารถนาอยากจะครองคู่กับพระศิวะ
ครับผม
แต่ว่าพระศิวะในตอนนั้น ท่านเป็นมหาโยคีผู้ยิ่งใหญ่เลยกำลังบำเพ็ญสมาธิอย่างลึก ไม่ได้สนใจเรื่องทางโลกอะไรเลยค่ะ
อ้าว แล้วอย่างนี้พระแม่ท่านทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อดูเหมือนพระศิวะจะปิดประตูใจไปแล้ว
แทนที่จะไปเรียกร้องความสนใจ หรือใช้วิธีทางโลกแบบทั่วไปนะคะ พระนางทรงเลือกหนทางที่ต่างออกไปเลย
ยังไงครับ
คือหันกลับเข้ามามองที่ตัวเองค่ะ แล้วก็เริ่มบำเพ็ญตบะหรือทพัส
ตบะ
ค่ะ ซึ่งตบะในที่นี้ไม่ใช่แค่การทรมานร่างกายนะคะ แต่หมายถึงความเพียรอย่างยิ่งยวด คือการเผากิเลสความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไม่ลดละเลย
โห ต้องใช้ความเพียรสูงมาก
มากค่ะ เป็นเวลาหลายปีหลายชาติภพเลยทีเดียว
บำเพ็ญตบะเพื่อความรัก ฟังดูทุ่มเทแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆเลยนะครับ แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือความบริสุทธิ์ ความมุ่งมั่น แล้วก็ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะ มันทรงพลังมากๆ
ครับ
ถึงขนาดที่ว่าความร้อนแรงจากตบะของพระองค์ สามารถทำให้ไฟตบะอันรุนแรงของพระศิวะเองเนี่ยต้องอ่อนกำลังลงได้
โอ้โห
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือความรักและความเพียรของพระองค์ไม่ได้เข้าไปบังคับ หรือเปลี่ยนแปลงพระศิวะโดยตรงนะคะ
อ้าวแล้วยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่คือการขัดเกลาและยกระดับพลังงานภายในของตัวเองให้บริสุทธิ์ ให้มั่นคงเสียก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วด้วยแรงสั่นสะเทือนนี้เอง คุณสมบัติที่ดีงามในตัวคู่รัก ก็จะถูกดึงดูด หรือถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นี่คือแก่นของการประยุกต์ใช้พลังพระแม่ปารวตีในเรื่องความสัมพันธ์เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดมันเริ่มที่ตัวเราเสมอ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าในแผนที่ชีวิตหรือดวงชะตาของเราเองเนี่ย มีจุดไหนที่มันสะท้อนพลังงานแบบนี้ หรือจุดไหนที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างครับ
ถ้าดูตามหลักโหราศาสตร์เลยนะคะ จุดที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความสัมพันธ์คู่ครองก็คือภพที่ เจ็ด
ภพเจ็ดหรือเรือนปัตตนิ
ใช่ค่ะ เรือนปัตตนิที่บ่งบอกถึงคู่ครองหุ้นส่วน ถ้าหากดาวเจ้าเรือนภพนี้ หรือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
มีตำแหน่งที่ไม่ค่อยแข็งแรง หรือได้รับอิทธิพลที่เอ่อท้าทายหน่อย การเชิญพลังพระแม่ปารวตีเข้ามา ก็เหมือนเป็นการช่วยเติมความอดทน ความเข้าใจ ความสมดุลให้กับเรื่องความสัมพันธ์
อืมอืมเติมส่วนที่อาจจะพร่องไป
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีจุดอื่นอีกนะคะ ที่ช่วยเสริมพลังงานความรักแบบนี้
มีตรงไหนอีกครับ
อีกจุดที่น่าสนใจคือภพที่ สี่ ค่ะ หรือเรือนพันธุ
ภพสี่พันธุ
ค่ะ ที่เกี่ยวกับความสุขทางใจ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยภายในบ้านครอบครัว ซึ่งตรงนี้จะเชื่อมโยงกับพลังเสน่ห์ที่เราพูดถึง คือความรักที่อ่อนโยนแบบแม่
ครับ
การเสริมพลังงานดีๆ ให้ภพนี้ ก็จะช่วยบ่มเพาะความเห็นอกเห็นใจ สร้างรากฐานทางอารมณ์ที่มั่นคง ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยสำหรับความสัมพันธ์ค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงทางโหราศาสตร์แล้ว ทีนี้ส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้มากๆเลยคือ แล้วเราจะเชิญพลังงานดีๆ แบบพระแม่ปารวตีเข้ามาในชีวิตได้ยังไงบ้างครับ มีวิธีปฏิบัติหรือเคล็ดลับง่ายๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ วิธีที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ทำได้สม่ำเสมอก็คือ การทำอุปาสนา
อุปาสนา
ค่ะ คือการบูชา สวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐาน อาจจะเลือกทำในวันจันทร์ก็ได้ค่ะ เพื่อเสริมพลังความสงบทางอารมณ์ อันนี้เชื่อมกับดาวจันทร์
ครับ
หรือจะทำในวันศุกร์ก็ดีค่ะ เพื่อเสริมพลังความรัก ความสามัคคี อันนี้ก็เชื่อมกับดาวศุกร์
การทำอุปาสนานี่ต้องมีพิธีรีตองอะไรซับซ้อนไหมครับ หรือว่าเน้นที่อะไรเป็นหลัก
จริง ๆ แล้วนะคะ หัวใจสำคัญที่สุดเลย คืออยู่ที่ความตั้งใจ ความรู้สึกของเราค่ะ
อืม
อาจจะลองหารูปเคารพของพระแม่ปารวตีในปางที่อ่อนโยน งดงาม เช่น พระแม่คารี
ครับ พระแม่คารี
หรือปางที่ท่านอยู่คู่กับพระศิวะอย่างอุมามเหสรีก็ได้ค่ะ มาตั้งบูชา
ครับ
แล้วก็ถวายของที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ เช่นดอกไม้ สีขาวหรือสีชมพู นม หรืออาจจะแค่จุดตะเกียงเล็ก ๆ ก็พอค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สวดมนต์บทที่เชื่อมโยงกับพระองค์ เช่น โอม รีม เการียัยนมหา บทนี้จะช่วยเชิญพลังงานด้านความอ่อนโยน ความบริสุทธิ์ของท่านค่ะ
โอม รีม เการิไยณมหา แล้วจุดประสงค์หลักของการทำแบบนี้คือเพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อปรับจูนจิตใจเราเองค่ะ ช่วยลดอัตตา ลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง
ครับ
เปิดใจให้กว้างขึ้น เพิ่มความอดทน ความเมตตา แล้วก็ความสามารถในการดูแลเอาใจใส่ พอพลังงานข้างในเราเปลี่ยนไปในทางนี้ บรรยากาศในความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ
อืม
แล้วคู่รักของเราก็จะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่นุ่มนวลขึ้นนี้ได้เองโดยไม่รู้ตัวนะคะ
ฟังดูเป็นการฝึกฝนภายในที่ดีมากๆเลยครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่อาจจะช่วยเสริมเรื่องเอ่อความสมดุล หรือความอดทน
มีอีกวิธีที่น่าสนใจค่ะ คือการนึกภาพถึงความเป็นหนึ่งเดียว หรือ Ardhanarishvara Visualization
การนึกภาพ
ใช่ค่ะ คือตอนที่เราทำสมาธิลองจินตนาการภาพตัวเองกับคู่รัก หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนองค์อัฏฐนารีศวรนะคะ
ครับ ที่เป็นครึ่งพระศิวะ ครึ่งพระแม่ปารวตี
ใช่เลยค่ะ ครึ่งพระศิวะคือพลังหยาง ความคิด ครึ่งพระแม่ปารวตีคือพลังหยิน พลังงาน อยู่ในร่างเดียว
แล้วทำยังไงต่อครับ
ก็ลองหายใจเข้ารับรู้ถึงความสมดุลนี้ หายใจออกก็ส่งความเข้าใจความปรองดองออกไป วิธีนี้เขาจะว่าจะช่วยปรับสมดุลพลังงานภายใน ลดความขัดแย้งได้ดีค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องความอดทนล่ะครับ ที่เป็นจุดเด่นของท่านเลย
อ่าใช่ค่ะ เรื่องความอดทนความมุ่งมั่น อันเนี้ยจะเชื่อมโยงกับดาวเสาร์โดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็เป็นคุณสมบัติเด่นมาก ๆ ของพระแม่ปารวตีที่ท่านรอคอยพระศิวะอย่างยาวนานมาก
ใช่ครับ หลายภพชาติ
ใช่ค่ะ เราอาจจะเชื่อมโยงพลังงานนี้ได้ในวันเสาร์
วันเสาร์
ค่ะ อาจจะเริ่มด้วยการสวดมนต์บูชาดาวเสาร์ก่อน แล้วค่อยตามด้วยบทสวดของพระแม่ปารวตีเบาๆ
อ๋อ ครับ
การทำแบบนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางจิตใจ ความภักดีแล้วก็ความแน่วแน่ในความสัมพันธ์ได้ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีหลายวิธีให้เลือกปฏิบัติตามความสะดวกความถนัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือการลงมือทำด้วยใจที่มุ่งมั่นและก็สม่ำเสมอเนาะครับ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้นอกจากการปฏิบัติเชิงสัญลักษณ์เหล่านี้แล้ว เราจะเอาหลักคิดของพลังพระแม่ปารวตีมาใช้ในชีวิตประจำวัน ในแง่ของพฤติกรรมหรือการแสดงออกได้ยังไงบ้างครับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องพิธีกรรมเนาะ มันคือเครื่องมือในการเข้าใจแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง
ครับ
เราสามารถนำหลักคิดนี้มาใช้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยคือฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี
การฟัง
ใช่ค่ะ ฟังไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ แต่ฟังความรู้สึกที่อยู่ข้างหลังคำพูดด้วย เหมือนที่พระแม่ปารวตีท่านฟังแม้กระทั่งความเงียบของพระศิวะ
โอ้โห ลึกซึ้งมาก
ค่ะ การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันช่วยลดกำแพงในใจได้เยอะมากเลย
ครับผม แล้วมีอะไรอีกครับ
อย่างที่สองคือตอบสนองด้วยความสงบค่ะ เวลาเกิดปัญหาหรือมีความเห็นไม่ตรงกัน ลองใช้ความนิ่งความอ่อนโยนเข้าช่วย แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์
อืม
ความอดทนแบบพระแม่ปารวตีเนี่ยสามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้นะคะ เหมือนน้ำเย็นดับไฟ
ฟังอย่างลึกซึ้ง ตอบสนองอย่างสงบ มีอะไรอีกไหมครับที่ทำได้ง่าย ๆ เลยอะ
อีกอย่างคือฝึกมองในแง่ดี แล้วก็ส่งพลังบวกค่ะ
พลังบวก
ใช่ค่ะ แทนที่จะคอยจ้องจับผิดหรือวิจารณ์กัน ลองตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆ บ่อยๆ ก็ได้ค่ะ ว่าขอให้พลังความรัก ความอดทนในตัวฉัน ช่วยนำพาสิ่งดีๆ มาสู่ความสัมพันธ์และคนรักของฉัน
ครับ
การส่งความปรารถนาดีแบบนี้มันมีพลังมากกว่าที่เราคิดนะคะ
น่าลองทำดูครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะลองสังเกตอารมณ์ตัวเองตามปฏิทินจันทรคติดู
สังเกตอารมณ์ตามข้างขึ้นข้างแรม
ใช่ค่ะ ดูว่าช่วงไหนของเดือนที่เรารู้สึกเออใจเย็นมีเมตตาเป็นพิเศษ ช่วงไหนที่หงุดหงิดง่าย การเข้าใจวงจรของตัวเองแบบเนี้ยก็ช่วยให้เราจัดการอารมณ์ แล้วก็ดูแลความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นค่ะ
การปรับพฤติกรรมการจัดการอารมณ์นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เหมือนเป็นการนำพลังงานดีๆ ที่เราสร้างขึ้น มาทำให้เกิดผลจริงในชีวิตประจำวันเลย
ใช่เลยค่ะ หยิน แห่งการเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ
พลังหยิน
ค่ะ พระองค์จะช่วยชำระล้างแล้วก็ควบคุมจิตใจหรือมนัส ซึ่งมันจะไวต่ออารมณ์มาก ๆ อันนี้เชื่อมกับดวงจันทร์นะคะ
ครับ
พอจิตใจเราสงบขึ้นมั่นคงขึ้น ความรักของเราก็จะพัฒนาจากแค่ความรู้สึกผูกพันกลายเป็นความทุ่มเทที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความพยายามจะไปครอบครองค่ะ
อืม แล้วการที่เราเปลี่ยนข้างในตัวเรา มันไปเปลี่ยนข้างนอก หรือไปเปลี่ยนคู่รักของเราได้ยังไงครับ หลักการมันคืออะไร
มันทำงานผ่านหลักการของแรงสั่นสะเทือนหรือ resonance ที่พูดถึงไปตอนต้นนะคะ
อ๋อ resonance อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเครื่องดนตรีสองชิ้น ที่ตั้งสายไว้เหมือนกันเป๊ะ พอเราดีดสายของชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นที่อยู่ใกล้ๆ สายเดียวกันมันก็จะสั่นตามไปด้วย
ครับ
งานนั้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะคู่รักของเรา
ครับ
ดาวศุกร์คือความรัก ดาวจันทร์คืออารมณ์ ในดวงของเขาก็จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่การที่เราส่งพลังไปบงการเขานะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการปรับจูนคลื่นความถี่ของเราเองให้ดีขึ้น แล้วมันก็จะดึงดูดการตอบสนองที่ดีขึ้นกลับมา เหมือนเราสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้สิ่งดีๆ มันงอกงามขึ้นมาเอง
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างคือพลังของพระแม่ปารวตีสอนเรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์ด้วยนะคะ
วุฒิภาวะทางอารมณ์
ค่ะ การที่พระองค์อดทนบำเพ็ญตบะอย่างยาวนานขนาดนั้น มันคือบทเรียนเรื่องความสามารถในการประคองความรักให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้
ครับ
มันสอนให้ทั้งเราและคู่รักเรียนรู้ที่จะอดทน ให้อภัย แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
อืม
ดังนั้นการใช้พลังเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์อะไรนะคะ แต่มันคือการฝึกฝนความเพียรทางใจเพื่อความรัก หรือตบะภายในของเราเอง ซึ่งจะนำมาซึ่งการขัดเกลาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเองค่ะ
พอจะสรุปสั้นๆ ได้ไหมครับว่า พลังงานแต่ละด้านของพระแม่ปารวตีเนี่ย มันช่วยเสริมจุดไหนในความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อมโยงกับหลักโหราศาสตร์ยังไงบ้าง เพื่อจำง่ายๆครับ
ได้ค่ะ ลองสรุปง่ายๆแบบนี้นะคะ ความรักใคร่ ความอ่อนโยน อันนี้จะเชื่อมกับดาวศุกร์ แล้วก็ภพที่ เจ็ด นะคะ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ ความกลมเกลียว อาจจะปฏิบัติด้วยการตั้งจิตในวันศุกร์ค่ะ
ครับ ศุกร์ภพเจ็ดความรักใคร่
ความมั่นคงทางอารมณ์ อันนี้เชื่อมกับดาวจันทร์ แล้วก็ภพที่ สี่ ค่ะ ช่วยเพิ่มความเห็นอกเห็นใจ ลดความหวั่นไหว อาจจะตั้งจิตในวันจันทร์
จันทร์ภพสี่อารมณ์มั่นคง
ความอดทน ความมุ่งมั่น อันนี้ชัดเจนเลยเชื่อมกับดาวเสาร์ค่ะ ช่วยเสริมความภักดี ความสัมพันธ์ระยะยาว อาจจะตั้งจิตในวันเสาร์
เสาร์ความอดทน ความมุ่งมั่น
ความเป็นหนึ่งเดียว อันนี้เชื่อมกับหลักสมดุลหยินหยางหรือศิวะศักติค่ะ ช่วยยกระดับความสัมพันธ์ไปสู่ความเป็นเพื่อนร่วมทาง อาจจะใช้การทำสมาธินึกภาพที่เราคุยกันค่ะ
อัฏฐนารีสวน
ใช่ค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วถ้าให้สรุปเป็นแก่นแท้หรือข้อคิดสำคัญที่สุดเลย ที่เราควรจะจำไว้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยนะคะ คือตอนที่พระแม่ปารวตีบำเพ็ญตบะอย่างหนักนะคะ พระองค์ไม่ได้พยายามเข้าไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงพระศิวะเลยนะคะ
ไม่ได้ไปยุ่งกับท่านเลย
ใช่ค่ะ แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ทรงเป็นศูนย์รวมของความรัก ความอดทน ความบริสุทธิ์เสียเอง และพลังงานนั้นเองค่ะที่ไปเปิดเผยหรือปลุกธรรมชาติที่เปี่ยมรักของพระศิวะออกมา
เป็นมุมมองที่กลับด้านแต่ทรงพลังมากนะครับ คือเริ่มที่ตัวเองก่อนเสมอ จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราเชิญพลังงานของพระแม่ปารวตีเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะผ่านการปฏิบัติทางโหราศาสตร์ หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทัศนคติของเราเอง
ค่ะ ด้วยความรักความอดทน ความเมตตา คู่รักของเราก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนที่ดีนี้ แล้วความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเองค่ะ
ครับผม เปลี่ยนจากแค่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ หรือความรู้สึกฉาบฉวย กลายเป็นเส้นทางของการเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
มีคำกล่าวที่ว่า ด้วยความอดทนของพระแม่ปารวตี แม้แต่หัวใจของพระศิวะก็ยังละลาย ด้วยความอ่อนโยนของพระองค์ แม้แต่กรรมก็ยังอ่อนลง ฟังแล้วก็สอดคล้องกับหลักการนี้เลยนะครับ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการเน้นย้ำถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่มันส่งผลออกไปสู่ภายนอกได้จริง
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า ในบรรดาคุณสมบัติของพระแม่ปารวตี ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความภักดี ความอดทน ความอ่อนโยน หรือการดูแลเอาใจใส่
ๆ ค่ะ
มีแง่มุมไหนที่เรารู้สึกว่า ใช่เลย หรือจำเป็นที่สุดสำหรับแนวทางการสร้างความสัมพันธ์ของเราในตอนนี้ หรือเป็นสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาในตัวเองให้มากขึ้น ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะการตระหนักรู้ว่าเราต้องการเสริมจุดไหนหรือพัฒนาอะไร มันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเลยนะคะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับพลังพระแม่ปารวตี ในการบ่มเพาะความรักที่ยั่งยืนกันไปพอสมควรเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆนะครับ เหมือนได้คุยกับเพื่อนที่สนใจเรื่องเดียวกันเลยครับวันนี้
ยินดีมากๆค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
และสำหรับท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ น่าสนใจจังเลย อยากจะเข้าใจดวงชะตาของตัวเองในเชิงลึกมากขึ้น เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิต ไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ ให้ตรงจุดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะนัดหมายเพื่อปรึกษาดวงชะตากับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม ค่ะผม สะกดง่ายๆครับ A S T R O A S A N A ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังการพูดคุยที่หวังว่าจะทั้งเพลิน แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ